ทีนี้ไปดูการยกระดับการเลี้ยงไก่ไข่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตกันบ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าผู้ประกอบการเลี้ยงไก่ไข่ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาเปิดตัวเป็นไข่ไก่ไร้กรงเจ้าแรกของจังหวัดนะครับ มุ่งสู่การผลิตอาหารที่เป็นมิตรต่อสัตว์และก็สิ่งแวดล้อม ยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมปศุสัตว์ของภูเก็ตครับ นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายก้องศักดิ์คู่พงศกรครับประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตและก็นายณภัทรเพชรโชติบริษัททวีพันธ์ภูเก็ตจำกัดและก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องครับร่วมเปิดตัวการจำหน่ายไข่ไก่ที่เลี้ยงแบบไม่ขังกรงพร้อมทั้งมอบใบรับรองมาตรฐานสวัสดิการสวัสดิภาพสัตว์ในระบบฟาร์มแบบการเลี้ยงไก่ไข่แบบไม่ขังกรงนะครับที่ฟาร์มทวีพันธ์ถือเป็นครั้งแรกของจังหวัดภูเก็ตครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างทวีพันธ์ฟาร์มและบริษัทคาตาลิสวิสาหกิจนะครับเพื่อสังคมที่ร่วมกันมุ่งมั่นผลักดันการบริโภคที่เป็นธรรมและก็ยั่งยืนก้าวสู่ระบบอาหารที่คำนึงถึงสวัสดิภาพสัตว์และก็สิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะกล่าวว่าจังหวัดภูเก็ตนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกในแต่ละปีนั้นมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาหลายสิบล้านคนความต้องการผู้บริโภคมีเพิ่มมากขึ้นซึ่งในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้มีกำลังการผลิตไข่ไก่ได้วันละ ห้าล้านห้าแสน ฟองต่อวันแต่ความต้องการมีมากถึง เจ็ด ล้านฟองต่อวันการเปิดตัวไข่ไก่ไร้กรงครั้งนี้นอกจากจะช่วยเพิ่มกำลังการผลิตไข่ไก่แล้วยังถือเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมปศุสัตว์ของภูเก็ตและตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่ให้ความสำคัญในเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์และสิ่งแวดล้อมซึ่งสอดคล้องกับการเป็น World Destination
ด้านนายณภัทรเพชรโชติกรรมการผู้จัดการบริษัททวีพันธ์ภูเก็ตจำกัดเปิดเผยครับว่าสำหรับการเลี้ยงไก่ไข่นะครับที่เลี้ยงแบบไม่ขังกรงเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากแม่ไก่ที่ถูกเลี้ยงในระบบที่เปิดโอกาสให้ได้เคลื่อนไหวและก็แสดงพฤติกรรมตามธรรมชาติครับซึ่งกำลังได้รับความนิยมในตลาดโลกโดยตั้งเป้าที่จะขยายการผลิตและก็กระจายสินค้าไปยังห้างสรรพสินค้าร้านอาหารและก็โรงแรมในจังหวัดภูเก็ตเพื่อให้พี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าตลาดรูปแบบการบริโภคไข่โดยเฉพาะในโรงแรมระดับห้าดาวร้านอาหารในเมืองภูเก็ตเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเราก็คำนึงถึงเรื่อง Animal Welfare ซึ่งเนี้ยฝั่งยุโรปเขาก็เริ่มเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่อนข้างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละเราก็เลยเห็นว่าเล็งเห็นว่าในจังหวัดภูเก็ตเองอะครับเรามีนักท่องเที่ยวที่มาหลากหลายจากทั่วโลกเราเลยทำการศึกษาตลาดเนี่ยประมาณ ปีหนึ่ง ด้วยลักษณะการเปลี่ยนการเลี้ยงเนี่ยก็ค่อนข้างยากถ้าเราจะเปลี่ยนทีเดียวเราเลยลองทำการทดลอง ประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยเราเลยเห็นว่าโอเคเราน่าจะทำได้ เราเลยตัดสินใจนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วในการเริ่มระบบการเลี้ยงก็ใช้เวลาประมาณหกเดือนในการสร้าง แล้วก็ตอนนี้ร้านเราเสร็จแล้วน้องไก่เข้ามาอยู่แล้วนะครับ ก็ตลาดก็พร้อม บริโภคเนี้ยแล้ว จริงๆอ่ะโรงแรมอ่ะหลายๆโรงเนี่ยมีการใช้ไข่ที่เป็น cage free ไปล่วงหน้าแล้ว ช่วงหนึ่ง แต่เพื่อเมื่อเรามีผลผลิตออกมาเนี่ยก็น่าจะอีกประมาณตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบโรงแรมถึงสิบถึงสิบห้าโรงแรมที่พร้อมใช้ไข่ cage free เลยนะครับ